Yaowalove Review มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราขับรถไปที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ก็ชื่อร้านคือโจ๊กหมูทองนะคะ เขาจะขายโจ๊กหมูแหละ แล้วก็ขายพวกข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ต้มเลือดหมู ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงค่ะ ราคาจะเริ่มต้นที่จานละ ห้าสิบ บาทนะคะ เราก็สั่งเป็นข้าวหมูกรอบ สอง จานเลยค่ะ สักพักเขาก็มาเสิร์ฟนะคะ คือจะบอกว่าปริมาณอ่ะให้เยอะนะ ว้าวเหมือนกันนะ เออ แล้วก็คือความเข้มข้นของน้ำราดเนี่ย เขาจะมีความเป็นถั่วแบบนัวๆ คือจะพูดยังไงดีอ่ะ มันไม่ได้หวาน แล้วมันก็ไม่เค็ม แต่ว่ามันจะมีความเป็นถั่วแบบชัดเจนมาก ส่วนหมูกรอบก็หนังกรอบอะค่ะ เออ เนื้อหมูก็ออกทำออกมาได้ดีเลย ทีนี้เราก็ลองสั่งข้าวมันไก่อีกจานหนึ่งแหละ มาลองชิมนะคะ คือถามว่าข้าวมันไก่อะว้าวไหม มันก็ไม่ได้ว้าว แต่ว่าคือรสชาติกลางๆ แต่ก็ทานได้ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ร้านเขาจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คนมาทานโจ๊กกัน แต่ว่าเราก็ไปลองข้าวหมูกรอบ แล้วก็ข้าวมันไก่นะคะ พิกัดก็พิมพ์คำว่าร้านโจ๊กหมูทองลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ได้เลยค่ะ ลองไปลองทานกันค่ะ ขอบคุณค่ะ